เจริญพร ทุกๆคนนะ มาปฏิบัติร่วมกันนะ วางใจ แบบเดิม สบายสบาย หายใจเข้า ก็มีสติ รู้ ร่างกายกำลังหายใจเข้า หายใจออก ก็มีสติ รู้ว่าร่างกายกำลังหายใจออก เอาความสนใจมาอยู่ที่ ลมหายใจ ให้ร่างกายหายใจด้วยตัวของเขาเองไปเรื่อยๆ เราก็แค่เอาความสนใจมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับการหายใจ อยู่กับ ความรู้สึก ที่เกิดขึ้น ในขณะที่เรากำลังหายใจ จิตที่เรา ดูลมไปสักพักหนึ่ง จิตถ้าเริ่มนิ่งขึ้นมา มันก็จะ มี ความรับรู้สิ่งที่มากไปกว่า ลมหายใจ จิตนะ เวลาจิตสนใจกับลมหายใจไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆสะสมพลังของจิตเองขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย กำลัง ที่มากขึ้น ก็จะ ทำให้การรับรู้สิ่งที่เป็นของละเอียด มันชัดเจนขึ้น โดยอัตโนมัติ ให้เป็นไปตามธรรมชาติ รู้เท่าที่รู้ได้ มีอะไรให้รู้ก็รู้ไป ถ้ามีแต่ลม รู้สึกอยู่แต่ลมหายใจ ยังไม่รู้สึกอะไรเลย ก็ดูลมหายใจอย่างเดียว แค่ลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้ ไปเรื่อยๆ ให้มันต่อเนื่อง ส่วนใครที่เริ่ม รับรู้ความรู้สึกของร่างกายได้ เราก็ ดูความรู้สึกไป เห็น รับรู้ได้สัมผัสได้ถึงความรู้สึกต่างๆ ก็รู้ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ความรู้สึกอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เป็นเพียงเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ ให้เราเห็นความจริง สัจธรรมความจริงที่ปรากฏให้รับรู้ นะว่าความรู้สึกต่างๆ ก็เป็นไปตาม ธรรมะ เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น เกิดขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะดับสลายไป ความรู้สึกดี เกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็จะ ดับสลายไป เปลี่ยนแปลงไป ความรู้สึกไม่ดี ความรู้สึกไม่ดีต่างๆก็เหมือนกัน เกิดแล้ว ก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับสลายไป ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นสิ่งที่จิตรับรู้โดยตรงเกิดขึ้นผ่าน นะ ตัวจิตเอง บางทีบางคนมีธรรมะผุดขึ้นมาในจิต จะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม จะเป็นสภาวะแบบไหน ละเอียด หยาบประณีต มีชื่อเรียก มีภาพ มีการรับรู้แบบไหนก็ตาม ให้เรา มองว่า ทั้งหมดทั้งปวง ก็เป็นธรรมะ เป็นธรรมดา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตามเหตุของมัน เมื่อยังมีเหตุอยู่ มันก็ยังคงดำรงอยู่ และเมื่อมันหมดเหตุ หรือเหตุมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุของมัน สุดท้ายก็จะ ดับสลายหายไป นะไม่มี <coughs> สิ่งใดไม่มีธรรมะใดที่ จะคงอยู่ตลอดไป นะ มีสิ่งเดียวเท่านั้น นะ ในระบบ ของธรรมะ ที่จะไม่เคยเปลี่ยนแปลง เที่ยงแท้ถาวร มีสิ่งเดียวก็คือ ธรรมะที่มันเหนือ <coughs> ระบบการปรุงแต่ง ธรรมะที่ยัง อยู่ในระบบของการปรุงแต่งทั้งหลาย เรียกว่าสังคตธรรม ธรรมะที่พวกเราเกี่ยวข้อง ทั้งหมดเลยนะ เป็นสังคตธรรม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในจิตของพวกเรา ล้วนเป็นสังคตธรรม สังคตะแปลว่า ตกอยู่ใต้กฎของการปรุงแต่ง มีเหตุให้เกิด มันจึงเกิดขึ้นมา แล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดับสลายไป เหล่านี้เรียกว่าสังคตธรรม ส่วนธรรมะอีกประเภทหนึ่ง ที่ ไม่ใช่ สังคตธรรม เรียกว่าอสังคตธรรม นะมีสิ่งเดียวที่เป็นอสังคตธรรม นั่นก็คือ พระนิพพาน สภาวะพ้นไปจากความทุกข์ เท่านั้นนะที่จะ ไม่ตกอยู่ใต้กฎของการเปลี่ยนแปลง เที่ยงแท้ ถาวร สมบูรณ์แบบอิ่มเต็มอยู่ มีแต่ความ นะมันอยู่เหนือกฎของ ระบบไตรลักษณ์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการดับสลาย ไม่มีการมาไม่มีการไป ไม่มีการเกิดขึ้น และดับสลายไปเหมือน สิ่งที่เป็น สังคตธรรม เพราะมีอยู่ตลอดเวลา มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า สัตว์โลกทั้งหลายที่ยัง ไม่สามารถ พ้นไปจากอวิชชาได้เนี่ย จะไม่ เข้าถึงอสังคตธรรม ถูกปิดบัง ถูกครอบงำเอาไว้ด้วยอวิชชา นะมี โมหะครอบงำมีความไม่รู้อยู่ในนั้น ปิดบังธรรมะที่เป็นอสังคตธรรมเอาไว้ พวกเราทั้งหลายก็จึง ยังจะเห็นแต่ธรรมะที่เป็นของไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับสลาย ทีนี้เราก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะฝึกเห็นธรรมะ ที่มันเกิดขึ้นมา เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับสลายแบบนี้แหละ ฝึกไปเรื่อยๆนะไม่ต้องเรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะเจออสังขตธรรม มันเป็นอย่างไร นะพระนิพพานเป็นอย่างไร นะหน้าที่ของเราก็แค่ อยู่กับสังขตธรรม อยู่กับธรรมะที่ไม่เที่ยงนี่แหละ อยู่จน มันเห็น สัจธรรมความจริง เห็นซ้ำๆมีประสบการณ์ด้วยความรู้สึกเข้าไป มีประสบการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับสลาย เห็น ประจักษ์แจ้งด้วยตัวเอง ด้วยจิตเอง จนมันยอมรับ จนจิตมันยอมนะมันยอมที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ทำลายอวิชชาความเห็นผิดไปได้ ที่มันยังไม่เห็นสัจธรรมที่มันยังไม่ สามารถทำลายอวิชชาได้ ยังไม่เข้าถึง พระนิพพานเนี่ย ก็เพราะว่ามันยังไม่ยอมรับ มันยังไม่ยอม แจ่มแจ้งนะมันมีอะไรครอบงำอยู่ แต่มันจึงเห็นผิดเป็นชอบ โดยที่เราก็ไม่อยากเห็นแบบนั้น เราอยากจะพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แต่ทำไม่ได้ เพราะว่า ยังสั่งสมประสบการณ์ทางจิต มาก นะยังไม่มากพอ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะฝึกกันทุกวันแบบนี้ อยู่กับธรรมะ อยู่กับ สิ่งที่เป็น ของไม่เที่ยงนี่แหละ อยู่กับมันไปเรื่อยๆนะเห็นการเปลี่ยนแปลงการดับสลายของมัน แล้วในที่สุดนะ มันจะยอมรับ ขึ้นมาเองทีละเล็กทีละน้อย สั่งสมไปเรื่อยๆนะ จนมันถึงจุดของมัน นะมันอิ่มเต็ม ปัญญามันจะได้รับการสั่งสมทุกวันทุกวัน ทุกขณะจิตที่เรามีสติ อยู่กับ ธรรมะที่เกิดขึ้น นะมีสติอยู่กับ สิ่งที่เกิดแล้วก็สิ่งที่ดับ มีความ เป็นกลางของจิตไม่ถูก ความทะยานอยากในอารมณ์ครอบงำไม่ถูกความรู้สึก ขัดเคืองปฏิฆะครอบงำมีสติตื่นรู้อยู่ นะทุกขณะจิตที่มีสติตื่นรู้ มีจิตเป็นกลาง เราจะเห็นสัจธรรม นะ เราก็จะ เห็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ เห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆอยู่กับมันนี่แหละ ในที่สุดมันจะยอมรับ ทีละเล็กทีละน้อย นะจนมันถึงจุดของมันนะมันมีจุดที่มันอิ่มมันเต็ม แล้วมันจะแจ่มแจ้งขึ้นมานะพลังของสติ สมาธิ กำลังของอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยมันเต็มขึ้นมา มันจะมีจุดตัดสินปัญญา แล้วก็แจ่มแจ้งขึ้นมา โดยกาลเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นฝึกไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องรอคอยใดๆ แค่รู้ว่ามันมีธรรมะที่ แตกต่างกัน รอคอยเราอยู่ แต่เรา ไม่มีหน้าที่ไม่มี ความสามารถที่จะไป บังคับให้มันเป็นไปดังที่เราต้องการได้ เราแค่ทำเหตุให้เหมาะสมให้ถึงพร้อม นะมันถึงแล้วมันก็ถึงของมันเอง นะ ฝึกอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกของร่างกาย อยู่กับธรรมะที่ผุดขึ้น ด้วยความเข้าใจว่ามันก็เป็นของมันอย่างนั้น นะ เปลี่ยนแปลงแปรปรวนแล้วก็ดับสลาย ไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีตัวเรา ไม่มีอะไรที่เราควรยึดมั่นถือมั่น เพราะทุกอย่างผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปนะ ฝึกไปเรื่อยๆนะ เจริญพร